ล่าสุดแก๊งต่อว่าคนอีสานท้าหนุ่ม กรรชัย จากกรณีแก๊งคลับเฮาส์ที่เปิดกลุ่มพูดคุยต่อว่าคนอีสานในทางที่ไม่ดีทำเอาโซเชียลและกลุ่มคนภาคอื่นๆไม่พอใจกันเป็นอย่างมากเพราะเป็นการสร้างความแตกแยกและไม่ว่าจะเกิดภาคไหนก็เป็นคนไทยเหมือนกันและดูเหมือนว่าแก๊งคลับเฮาส์นี้จะไม่สำนึกไม่ยอมเอ่ยคำขอโทษและมองว่าสิ่งที่พวกตนพูดนั้นไม่ผิดแถมยังโบยไปว่าคนอีสานว่าถ้าไม่เกิดมาให้ว่าคงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นต้องไปโทษพ่อแม่ของคนอีสานสิคนอีสานเกิดมาให้คนอื่นว่าอยู่แล้วงานนี้ทำเอาชาวเน็ตรับไม่ได้จนดราม่าแรงไปถึงหูของหนุ่ม กรรชัยที่ทนไม่ไหวกับความคิดของคนกลุ่มนี้จนท้าให้มาออกรายการเลยทีเดียวเห็นว่าอยากมาออกรายการโหนกระแสยินดีนะครับรออยู่นะฮะอย่าปากเก่งนะครับมาเลยบอกจะมาก็มาดิมาผมรออยู่นะฮะจะได้ชี้แจงไปว่าคุณไปว่าคนอีสานเขาทำไมคุณโตมาแบบไหนผมก็อยากรู้มานะครับรออยู่นะฮะล่าสุดพบว่ายังมีการเผยแพร่คลิปแก๊งคลับเฮาส์ toxic ที่มีการพูดท้าทายหนุ่ม กรรชัยโดยมีใจความว่าหนุ่ม กรรชัยโตพอเปล่าซึ่งงานนี้หลายๆคนต่างก็ช่วยกันส่งต่อเป็นจำนวนมากสำหรับคลิปท้าทายหนุ่ม กรรชัยอยากให้คุณหนุ่มได้ฟังและตามตัวออกมาว่าต้องการอะไรกันแน่ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ